สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน พบพ้อกับช่องอยู่เฮือนเลี้ยงไก่ของตาแว่นคนเก่าพี่น้อง คือเก่าเนาะยังอยู่แถวทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง เพราะว่า ก็ ลงมาดำนาเนาะ ตาแว่นนั่งพัก เมื่อยอยู่หัวโพน แดด แดดเลียหรอ แดดโพดแดดว่า พระเจ้าไถนา แถวนี้ยังบ่ได้ไถหุดนาอยู่เนาะของเขาเจ้า เพิ่นนี่เด้นี่เพิ่นกำลังออกมาไถเนาะ แล้วนี่ก็ตาแว่นก็สิไปดำนา ได้เวลา ได้เวลาไปดำนาเนาะ เพราะว่าคาดไว้เลย แต่เช้าพี่น้อง มันดำบ่แล้วก็เลยลงไปดำให้มันแล้ว เพิ่น ไถหุดนา ลูกไอ้สมเนาะ ชื่อว่าจอย เห็นเพิ่นเพิ่นไถตั้งแต่เช้าพู้นเดะนี่ แล้วอยู่บ่อยู่บ้านน่ะ แล้วแล้วอยู่บ้านน่ะ แล้วให้หนึ่ง เพิ่นออกออกมาไถหุดนาเนาะ เพิ่นมีนาหลายทุ่ง อยู่บ้านเพิ่นก็เฮ็ด ปกตินาทุ่งนี้เพิ่นบ่ค่อยได้ออกมาเฮ็ด เพิ่นให้เขาเจ้าเฮ็ด แต่ว่าปีนี้เพิ่น เพิ่นออกมาเฮ็ดเองเนาะ ของไอ้สม กำลังไถ ไถหุดนา ไป ก็แดดพี่น้อง แดดเปรี้ยงเลย มึง ถ่ายก็บ่ค่อยนิ่งเด้อพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ตาแว่นก็ ถ่ายไปมือสั่นเนาะเวลาย่าง มันจักสั่น คอกไก่พี่โอเซน ไถไถหุดนา เก่งเนาะ ไถแต่เช้าพู้น ได้หลายไร่เลย อืม ไถหุบนาพี่น้อง ลูกไอ้สมเนาะ ก็เป็นเครือญาติกัน ขึ้นไปนี่จะเป็นของเพิ่นเนาะ แถวนี้ ที่ยังบ่ได้ไถหุด เบิ่งเพิ่นไถคือง่ายแท้วะ ตาแว่นไถเหนียวโห เขาเจ้าเพิ่นเพิ่นเคยเฮ็ดเนาะเคยไถ ไป ดำนา เถียงนา หม้องพี่เปอร์เซ็นต์นอนเนาะ เพิ่นก็สินอนเฝ้างัวเพิ่น นี่ ยามนาเพิ่นก็สิลงมานอนอยู่นี่ โอ้แดดพี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยงๆเลย ไปกับนี่แหละค่ะ ซื้อส้มโอเนาะ ซื้อส้มโอกับบักหมี ตัวดำปิตัวดำซื้อหมีเนาะ อันนั้นของ สะท้อนเนาะ มื้อนี้เพิ่นมื้อนี้ มันจ้างเขาดำพี่น้อง อันนี้ น้ำยังไหล ของพี่โปเชน ก็ ก็คุมื้อเขาเขาบ่ได้บ่ได้ค่อยได้ไปไสเนาะ ก็อยู่แต่กับทุ่งไร่ทุ่งนา ก็ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง ชม ท้องไร่ท้องนาเนาะ ธรรมชาติของ สวรรค์บ้านนา ยามดำนาฝนบ่ตก ตอนที่ยังบ่ได้ดำฝนตกโอ้ยมันก็บ่แดดเนาะถ้าฝนตกมันก็สิครึ้ม ทั้งพูนเขาสอนลูกฮวก ลูกฮวกก็หลายหลาย ลูกออดน่ะเนาะเขาเรียกลูกออด คนไทยเขาสิเรียกลูกออดคนลาวเขาสิเรียกลูกฮวก ตาแว่นก็สิเหลือตรงนี้ อีกเสาหนึ่งอ่ะนะสิแล้วเนาะหม้องนี้ แล้วก็นู่นนู่นนู่น แต่แต่ว่ามันบ่มีน้ำเนาะต้องรอฝน ตก นี่ที่ตาแว่นคาดไว้ที่ยังบ่ได้ดำตาแว่นสิดำนี่ ใกล้แล้วแหล้วเนาะพี่น้อง นี่ ดำน้ำ แล้วให้หนึ่ง ดำซ้ำดำผู้เดียว น้องเพิ่งลงมาแหละให้ไถนา ไถนาไว้มื้ออื่นเนาะ ตาแว่นก็สิขึ้นไปขนกล้า ลงมา ดำนาแล้วก็ขึ้นมาขนกล้าบัดนี้ มาขนกล้าพี่น้อง เตรียมตัดหางกล้าขนลงพุ มองไปก็ลิบลีอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นกิโล โลกา เนาะ โลกา ให้นี่หมดแล้ว นี่ นี่ โลกาเนาะ มองมองบุ้งมองนั่นมืออื่น ก็น่า <coughs> แล้วเนาะ เหลือบ่หลายเลย ย่างขึ้นย่างลงนี่ก็เป็นกิโลแหละพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าย่างขึ้นย่างลงไอ้เป็นกิโลเด้ลงก็กิโลหนึ่งย่างขึ้นก็กิโลหนึ่งพี่น้อง ริบลีเลย อืม อืม เฉพาะไอ้ ย่างขึ้นนี่ก็เมื่อยเลย นะ เช่นจนขี่รถจักรพี่น้องเอ้ยเหมือนเพิ่นเอารถจักรคนกา มันมันไก่ ตะเว้นก็เมื่อปีที่แล้วเอา ไอ้รถจักรคน รถจักรที่คนก็ยางแตก ตอนนี้บ่ได้คนก็เลยคนคนเอง ตะเว้นเริ่มใกล้ อันนั้นแหละแดดก็บ่ฮ้อนแล้วเนาะบัดนี้ มื้อเว้นนี่ดอด ขอโทษพี่น้อง <laughs> ดอดไปซะ เมื่อวานนี้แดดแหมแห้ง นะ เดี๋ยวตะเวนสิตัดไอ้ หางกาเข็นลงก่อนพี่น้อง ค่ำเลยพี่น้อง มืดเลย มาเบิ่งเจ้าชวนหัว สอนลูกห่วง ได้บ่ไอ้ตา
ได้ได้ได้
ป้าตัวเพิ่งไงพี่น้อง ลูกห่วง ห่วงคือลูกออดเลยเนาะ มก เนาะ
บ่มักเฮา
หลายเลยพี่น้อง
เฮ็ดหยังซะ เออตัวหลายขนาดวะ
แกงเฮานะเฮามักกินแกง
หอมใส่ข้าวเบื่อ
อ้อมใส่ข้าวเบื่อนะยำก๊อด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 
อืม แซ่บคัก
อืม แซ่บกว่าอันมกมกปลาแหละมือปลาแหละมกมือหั่นบ่แซ่บได้กินแล้วมกมันน่ะบ่แซ่บ
อืม ใส่หน่อไม้เนาะ
ฉันไม่สม
บ่บ่คักปานใดอ่ะ
เออใส่ได้ใบส้มบ่แซ่บแซ่บเฮาว่ะ
อืม
อยากออกคิวๆเนาะบ่แซ่บนะ
อืม นี่สอนตามมันลอง ที่ไทยนี่พี่น้อง
อืมยอดเท่านี้แล้ว
จังซี่ละค่ำมืดแต่ละมื้อ สอน มีแต่ตัวใหญ่ๆลูกออด ลูกฮวก มันสิเป็นตัวกบตัวเขียดแล้วก็มี ไอตาเนาะกับแม่น้องมะลิ เมื่อก่อนเพิ่นก็ถ่าย YouTube คุมื้อนี่เพิ่นย่าแล้วมั้ง ไปไปเบิ่ง ได้ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งลูกฮวก ป๊าดโต นี่ ได้เป็นกำเลยพี่น้อง
ยังหน่อยแล้วพี่น้อง
ยังหน่อยได้นี่นะ
เออ ป๊าดโต มึงเนี่ย
บ่มันยั่วอีมีแต่
เออ ป๊
ยังหน่อย
เป็น
าดสมพ่อ
ได้ตัวนี้
โตก็มีได้นะแม่
สมพ่อไอ้เท่าดำมาช่อนอยู่มืดมือพี่น้อง
เออ
เพิ่นช่อนแล้วเอาไปขายตลาดเนาะตลาดบ้านใหญ่
เอาเฮ้ย โอ้ตอนไปขายผู้บ่เดียนพี่น้อง
ว่าว่าว่าแต่ว่าให้เนาะเห็นช่อนอยู่มืดมือ <laughs> อ่ะ
คุณลองโอ้ยเข้ากับคายลีเด้
อืมขายนะมาจัก เอาไปกินยังสิกระโดดที่มันหลายเด้ เนาะ
แม่น
หลายอีหลี ลูกออด ลูกหวกพี่น้องลูกหวก
คนไทยเขาเรียกลูกออสบ่
นะพี่น้องเนาะขอจบขอจบคลิปเท่านี้ก่อนพี่น้อง คำแหละแต่เป็นก็สิเริ่มขึ้น
นี่นี่กบน้อยกบ
อืม
ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง
น้อยกบน้อย
สุขูสุขคน
สบายด
สำบายดีบ๊ายบาย
ีพี่น้อง